สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ Dcon Prime รัตนาธิเบศร์นะครับ คอนโดนี้จะอยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ไซม้าครับผม ก็ห้องนี้อยู่ชั้น สิบสอง เอ นะครับ เป็นห้องมุมขนาดห้อง สามสิบสี่ ตารางเมตรครับผม ห้องมุมก็จะได้พื้นที่ที่กว้างกว่า เข้ามาเนี่ยเจ้าของห้องติดวอลเปเปอร์เพิ่มเป็นลายอิฐสวยมากๆครับ ห้องนี้ก็จะเป็นแบบ ติดวอลเปเปอร์ทั้งห้องครับ แล้วก็ตัวเข้ามาเนี่ยห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีในส่วนของตู้ที่ built-in นะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นเนี่ย ตู้รองเท้า ตู้เก็บของ built-in ให้ built-in ให้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตู้เก็บของพวกนี้สวยมาก แล้วก็ทีวีจะเป็นตัวสมาร์ททีวีครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราติดอินเทอร์เน็ตเพิ่มมันก็จะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะมีช่อง Netflix อะไรให้ในตัวเลย เป็นไซส์ สี่สิบ นิ้วครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกห้องนะครับ ทั้งในห้องนอนแล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยติดฟิล์มกันแดดนะครับ ติดฟิล์มกันแดดเพิ่มให้อีกครับ ซึ่งห้องอ่ะไม่ร้อนเลยครับ เพราะว่าเจ้าของเขาตั้งใจจะอยู่เอง แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้อยู่ก็เลยปล่อยเช่าครับ ห้องเลยทำมาค่อนข้างดีมากๆ ตรงห้องนั่งเล่นก็จะมีจุดหนึ่งตรงนี้ครับ จะมีโต๊ะทานข้าวบวกกับเก้าอี้หนังสองตัวนะครับ แล้วก็ห้องครัวเนี่ยก็จะมีกระจกบานเลื่อนอย่างนี้อ่าปิดกั้นแยกไปเลยครับ ในห้องครัวก็จะมีตัว ตู้เย็นแบบสองประตูครับ ตัวไมโครเวฟ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวครับผม ในส่วนของห้องนอน ห้องนอนก็จะมีเตียงไซส์ห้าฟุตพร้อมฟูกนอนนะครับ ฟูกนอนเนี่ยเป็นอย่างดีเลย เป็นฟูกยางพาราครับผม อย่างดี แล้วก็จะมี ตัวโต๊ะเครื่องแป้งครับที่ built-in ชนกับตัว ตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็จะมีแอร์ห้องนอนหนึ่งเครื่อง ตรงห้องนั่งเล่นก็จะมีแอร์หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ในห้องนอนก็จะมีในส่วนของกระจกตรงนี้ก็จะเป็นติดฟิล์มด้วยนะครับ ท้ายเตียงเราเจาะตัว ตัวขอแขวนทีวีให้แล้ว ถ้าเรามีทีวีหรืออยากจะเอาทีวีมาดูในห้องนอนก็ทำได้นะครับ ตรงนี้เราติดไว้ให้เรียบร้อย ครับผม ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถนัดชมห้องจริงกับผมได้นะครับ ดูห้องน้ำก็จะมีตัวกระจกฉากกั้นอาบน้ำนะครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้ชัดเจนเลยครับผม วันนี้ก็ขอจบการรีวิวห้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม